หิวข้าวลูก อันนี้นะครับ อันนี้คือมีขนมด้วยนะครับอันนี้ มีขนมอาหารซอง อาหารซองห้านะครับ กระป๋องสองแล้วอาหารเม็ดด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้น้องแมวจรนะครับ อืม ดูนะครับ ดูให้จับได้นะครับ นี่จับได้นะ จับได้นะครับ รอกินข้าวครับ รอกินข้าว ไปเรียงแถวลูกไปเรียงไปนั่งรอเป็นแถวเลยไปไปเดี๋ยวเร็ว นั่งรอนะครับ มานั่งรอนะครับ เด็กๆมานั่งรอครับ ยังหายไปไหนอีกมีเยอะนะครับ หายไปอีก มีข้าวปลาทูไว้ให้ด้วยนะครับ มีน้ำน้ำ น้ำก็เปลี่ยนทุกวันนะครับ ต้องเปลี่ยนให้ทุกวันนะครับ ล้าง ขู่แล้วขู่แล้วรอไม่ไหวขู่แล้ว รอน้องกินข้าวนะครับ กินเสร็จก็ต้องเก็บด้วยนะครับ วันนี้กินอาหารซองด้วยนะครับ มันมีสี่ตัวนะครับ หนูลงมากินข้าวเลยลูกเลย ลงมาเร็ว กินอาหารซองนะครับ เทอาหารเม็ดไว้ให้แล้วเอาไปเอาไปซ่อนไว้นะครับ เดี๋ยวมีคนมาเอาทิ้งอีก เอาไปทิ้งอีก น้องนั่งรอเห็นผมมาเนี่ยวิ่งใส่เลยครับ ตรงนี้มีสี่ตัวนะครับ ตรงนี้มีสี่ตัว แมวเด็กทั้งนั้นครับ แมวสี่ห้าเดือนนี่แหละ แมวเด็กๆเลย นี่สองซองนะครับ ตรงนี้สี่ตัวให้สองซองครับ แล้วเทอาหารอาหารอาหารเม็ดไว้ด้วยครับ ใส่ถ้วยครับ เต็มเต็มถ้วยพูนถ้วยเลยนะครับ เทอาหารเม็ดไว้ด้วย เผื่อมันหิวกลางคืนนะครับ เทน้ำเทนี่ไว้ให้ แบบนี้นะครับ ทุกวันนะครับพี่น้อง สงสารนะครับ เห็นแล้วสงสาร กิน ชอบเลย กินอาหารเม็ดนะครับ อืม สุดรอ นี่รอคิวรอคิวครับ พี่น้องไปไหนหมดแล้วลูก